ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วครับสำหรับโปเกมอนภาคใหม่ที่ดูท่าว่าจะไม่มีพี่ชิ มันจะไปรอดหรือเปิดคลิปมาพี่ก็แช่งเขาเลยเนาะอันนี้หยอกครับหยอกเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับมากันที่ตัวเอกหญิงลิโกะ เธอคนนี้นอกจากจะมีจี้ห้อยคอปริศนาเป็นเอกลักษณ์และอาจเชื่อมโยงไปยังเทพตนที่สามลิโกะตัวละครที่เกิดในภูมิภาคเพาเดียแล้วเธอก็ยังไม่แตกต่างอะไรกับนางเอกโปเกมอนคนอื่นเพราะว่าเธอยังหาเป้าหมายหรือความฝันของเธอไม่เจอแต่ว่าเธอก็เข้มแข็งและก้าวเดินต่อไปส่วนตัวละครต่อไปบักลอยเด็กหนุ่มผู้มีมอเตอร์บอลลึกลับแล้วมีเป้าหมายที่ท้าทายโปเกมอนในตำนานมาแนวนี้บักโกคนที่สองชัวร์ป้าบเลยและนั่นก็คือเหตุผลทำให้บักลอยออกผจญภัยแล้วตัวละครคนต่อไปไม่สิต้องเรียกว่าตัวอย่างกัปตันพิกาชูและก็ศาสตราจารย์ฟิสถึงแม้ว่าเขาจะเป็นศาสตราจารย์โปเกมอนแต่เขาก็มีสายเลือดของนักสู้แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเลือดของนักสู้พันข้าวเจ้าหรือพันข้าวเหนียวหรือเปล่ามุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นเนาะพี่ เอาเป็นว่ากลับเข้าเรื่องของเราต่อนะครับพวกเขาอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความมหัศจรรย์การผจญภัยระหว่างน้องลิโกะกับบักลอยกำลังจะเริ่มขึ้นพวกเขาจะค้นพบอะไรแบบไหนหรือโชคชะตาแบบไหนรอพวกเขาอยู่ติดตามในวันที่ สิบสี่ เมษายนพร้อมกับความยาว หนึ่ง ชั่วโมงซึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงนี้น่าจะรวมโฆษณาด้วยนะครับเอาจริงนะครับน่าจะเขียนบอกคนดูไปนะครับว่า สี่สิบ นาทีรวมเพลงเปิดกับเพลงปิดแล้วก็ตัวอย่าง หนึ่ง ชั่วโมงได้ดูจริงๆแค่ สี่สิบ นาทีอันนี้พี่ก็แซวเขาเยอะเกินไปแต่ที่เนี่ยตัวอย่างทีมงานก็น่าจะลงทุนหนักพอสมควรแค่ อี พี แรกก็ภาพสวยขนาดนี้แล้ว อี พี ต่อๆไปก็งานเผาสิครับว่าไปนั่นแต่เอาเป็นว่าจากการที่ผมเห็นตัวอย่างคร่าวๆผมก็คิดและมโนได้ว่าเนื้อเรื่องจะไปทิศทางไหนการเดินทางระหว่างน้องลิโกะกับบักลอยจะเป็นการเดินทางผ่านยานหรืออะไรสักอย่างที่ศาสตราจารย์ฟิตเตรียมเอาไว้โดยมีพิกาชูเป็นกัปตันประมาณพวกยานโปรเจกต์มิวอะไรทำนองนี้นะครับส่วนการดำเนินเรื่องทั้งคู่อาจจะไม่ใช่เท้าเดินไปตามเมืองต่างๆเหมือนกับพี่ชินในสมัยก่อนนะครับแต่เป็นการขี่ยานไปกับศาสตราจารย์เพื่อสำรวจแทนโดยที่ลิโกะเป็นตัวละครที่ยังหาเป้าหมายของตัวเองไม่ได้จนเธอได้พบกับเนียโอฮาและการ battle ครั้งแรกเธอก็ได้ค้นพบตัวเองและนำทางคนดูไปสู่การต่อสู้สุดมันแล้วนำทางพี่ชีของเรามาดับฝันของเธอตรงนี้นะครับนับว่าลิโกะเป็นนางเอกโปเกมอนคนแรกที่เดินสาย battle แบบจริงๆจังๆส่วนตัวละครต่อไปลอยน่าเป็นพวกจับโปเกมอนมากกว่านะครับถ้าฟังจากตัวละครตัวนี้พูดช่วงแรกที่พูดไปทำนองว่าฉันจะเป็นคนท้าทายเหล่าโปเกมอนในตำนานเองขี้โม้หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องจากการต่อสู้กับไททันโปเกมอนน่าจะมาจากไอ้หมอนี่แน่นอนครับแต่ที่เนี่ยสิ่งที่พวกเราจะไม่ได้เห็นในช่วงแรกๆก็คือเหล่าโคไลดอนกับมิไลดอน ที่ต้องโดนตัดบทลงเพราะว่ามียานบินเป็นยานพาหนะและนอกจากนี้ยังมีคู่แข่งของลิโกะที่ยังเป็นปริศนาไม่แน่ว่าชายคนนั้นอาจจะไม่ใช่แค่คู่แข่งธรรมดาอาจจะเป็นคู่หมั้นของลิโกะแบบว่าเขามาทดสอบลิโกะว่าคู่ควรที่เป็นภรรยาของเขาหรือเปล่าแล้วตัวละครบักลอยที่อยู่ใกล้กับลิโกะมากที่สุดอาจจะพัฒนาความสำคัญกลายเป็นแอบชอบลิโกะ เพราะยังไงอนิเมะญี่ปุ่นที่เป็นการ์ตูนโชเนนแล้วมีตัวละครเอกหญิงเป็นคนดำเนินเรื่อง มักจะใส่ฉากกุ๊กกิ๊กอะไรทำนองนี้ แต่เอาเป็นว่าทุกอย่างก็เป็นแค่การมโนของผมล้วนๆไม่มีอะไรผสม หากมีข้อมูลเพิ่มเติมผมจะรีบมาอัปเดตอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วสำหรับวิดีโอวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปจากนี้